เซคิโอ ลามอส ฮุมเมลส์ มาคอสโลโก แล้วก็ส่งคืนอีกครั้งครับ เซคิโอ ลามอส ไมคอน โทมัส มุลเลอร์ เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมาก การผ่านบอลนั้นดีครับ พวกเขาทำในพื้นที่ที่เหมาะสมของสนามอีกด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงได้เปรียบครับนำหนึ่งประตูฮุมเมลส์ผมสงสัยว่าเขาจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เร็วขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วนักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะครับ
ฟอร์มตกนั่นเองนะครับคุณอดิศรแต่เขาต้องมีลูกฮึดนะครับ
เซคิโอ ลามอส มัตฮุมเมลส์ มาคอสโลโก อีกหนึ่งนาทีครับในช่วงทดเวลา เฟร์นันโด ตอเลส โรนัลดินโญ่ นี่คือโอกาสสุดท้ายครับ และมันเป็นลูกฟรีคิก ยายาตูเร่พุ่งเข้าไปบล็อกครับ บล็อกได้ดีครับ ผมสงสัยว่านานแค่ไหนครับที่ผู้ตัดสินจะทดเวลาออกไป มันยังมีเวลาครับ นี่เป็นจังหวะฟรีคิก โอ้พวกเขาโกรธจัดเลยครับ ถูกจับล้ำหน้าครับ